สองอันเลยเหรอครับ
อ่ะส่งไมค์ต่อ น้องมิวหายไปไหน
ก็
น้องมิวคนสุดท้ายแล้วนะ ขอสักประมาณสามนาที
สามนาทีเลยเหรอครับ
<laughs> ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น
ต้องบอกว่าที่ทุกคนพูดมาก็คือแบบสุดยอดมากๆอยู่แล้วก็ก็ตามที่ทุกคนพูดแหละครับ ครับก็ไม่ได้ก็สุขสันต์วันเกิดครบรอบ ยี่สิบ ปีครับผมสุขสันต์วันเกิดเหรอใช่ใช่ ครับ ยี่สิบ anniversary ครับผมก็ดีใจมากๆที่อยู่คู่คนไทยมานานมากๆครับแล้วก็คอยสนับสนุนศิลปินทุกๆท่านมาโดยตลอดครับผมขอบคุณที่คอยทำข่าวให้พวกเราขอบคุณที่เป็นสื่อที่น่ารักกับประเทศไทยมาโดยตลอดครับก็ขอให้อยู่คู่คนไทยไปนานๆนะครับ
ขอบคุณน้องมิวศุภศิษฏ์นะครับ
ค่ะ
เลียวมากเลยอ่ะ เลียวมากเลย เรานัดกันอย่างนี้เลย ขอบคุณครับ สวัสดีครับทุกคน ฝากส่งเสียงเชียร์ให้กับศิลปินทุกคนด้วยนะครับ สวัสดีครับผม มา เธอคือลมร้อนที่พัดมาตอนที่ใจฉันหนาวเป็นแดดยามเช้าที่ลบความเหงาให้หายไป เธอคือลมฝนที่พัดโปรยมาให้ชื่นในใจเป็นหมู่ดวงดาวในคืนที่แสงไฟจางหายเธอคือทุกฤดูที่ฉันคอยจะได้พบคนเดียวที่หัวใจเฝ้ารอ ในโลกนี้ จะมีคำไหนที่มันมากกว่ารัก จะได้ย้ำให้เธอเข้าใจว่าฉันคนนี้ รู้สึกดีแค่ไหนหมดหัวใจ จะมีไว้เพื่อมีเพียงแต่เธอ ขอบคุณครับ เธอคือเพลงรักที่ฉันจะฟังก่อนนอนทุกครั้งเธอคือความฝันดีในราตรีที่ยาวนาน เธอคือวันนี้พรุ่งนี้และทุกๆวันของฉันคือคนสุดท้ายที่ใจของฉันจะหยุดไว้ เธอคือทุกฤดูที่ฉันคอยจะได้พบคนเดียวที่หัวใจเฝ้ารอ ในโลกนี้ จะมีคำไหนที่มัน มากกว่ารัก จะได้ย้ำให้เธอเข้าใจว่าฉันคนนี้รู้สึกดีแค่ไหนหมดหัวใจ จะมีไว้เพื่อมีเพียงแต่เธอ โอ้น่ารักจังเลยขอบคุณนะครับ นี่มารอกันนานเนี่ยครับผม อะไรนะ สิบเอ็ดโมงเลยเหรอครับ โอ้โหสุดยอดมากๆเลย น่ารักจัง หัวใจเหรอ มาช่วยกันร้องหน่อยสิ ในโลกนี้จะมีคำไหนที่มันมากกว่ารัก จะได้ย้ำให้เธอเข้าใจว่าฉันคนนี้รู้สึกดีแค่ไหนหมดหัวใจ จะมีไว้เพื่อมีในโลกนี้ จะมีคำไหนที่มันมากกว่ารัก จะได้ย้ำให้เธอมั่นใจว่าฉันคนนี้ รักเธอมากแค่ไหนหมดหัวใจ จะมีไว้เพื่อมีเพียงแต่เธอ มีแต่เธอ มีแต่ เธอ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ อุ้ยป้ายน่ารักจังเลยอ่ะ บิวกิน <laughs> ก็มีซิงเกิลหนึ่งมาฝากทุกคนนะครับ ก็หวังว่าจะชอบกัน เพลงยังไม่ปล่อยเลยใจเย็น อันนั้นรอก่อน Look at the time through anxious eyes. Leave it alone, they say. A watch clock never born. But I still wash away. Anyway, I hold my breath along. How can I say I do a thing when I got so many things racing through my head? Before four thirty, before four thirty, can't do a thing.
With the wrong brain before four thirty, before four thirty. How should I try to make her mine? Do I tell her she looks lovely, like a classic movie cliche? I do, I do, I take her somewhere rich and fancy, or a casual cafe, darling, I do, darling, I can't wait to see you today. เสียงวีดเสียงวีด So I told her she looks lovely, like a classic movie cliche. Mm. And I took her to the park and talked while counting along the stars. And when we say goodnight, she left me with five little words. Can't wait for next time. ว่ายังไงนะครับ She said. ขอบคุณครับผมเจอกันนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
เสร็จนะฮะอ้าว
สวัสดีครับพี่เต๋อสวัสดีคร
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
บ
ะ
นี่ต้องขอบคุณจริงๆน้องมิวศุภศิษฏ์จริงๆต้องบอกว่าเราเจอกันในหลาย
ครับผม
ๆ โอกาส ทั้งในรายการ Nine Entertain ด้วยนะฮะ
ฮะ
ในงานแฟนมีตบ้าง แล้วก็วันนี้เขาฉลองครบรอบ
อ่า
ยี่สิบ ปี Nine Entertain นะ ก็ขอบคุณน้องมิวที่มาร่วมสร้างรอยยิ้มและความสุขให้กับแฟน ๆ นะครับ อ่า เป็นยังไงบ้างความรู้สึกวันนี้ พิเศษกว่าครั้งไหนๆไหมเพราะปกติเวลาเรามาเราก็มาอ่ะร้องเพลงอย่างเดียวใช่ไหมฮะบางทีโปรโมทบางทีเราเจอกันในงานแฟนมีตวันนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเขาเรียกว่าการให้ความสุขในวันเกิดของ
อ่า อ่า
Nine Entertain ด้วย
ก็คือได้มาอยู่ในวันสำคัญของนายเอ็นเราเลยนะ
ครับ
ยินดีมากเลยก่อนอื่นครับผม
อืม
น่าจะหลายคนทาลิปเยอะมาก <laughs> ไม่ไม่ชมพูหมดแล้ว
ไม่ ไม่คือแดงมากใช่ไหม
นี่ตอนนี้ไม่ชมพู
คือคือมันต้องวนกันใช้
เออ
อ๋อโอเคครับผม
นิดนึงมันก็เลยอาจจะมีติดลิปสติกบ้าง
โอเคครับ
นะฮะแต่คือเมื่อกี้เขาฉีดสเปรย์แอลกอฮอล์ให้แล้วนะแต่คราบลิปสติกมันอาจจะไม่ออกไง
ครับผม ได้เลยครับ
เนี่ยเป็นคนตาดี
เป็นคนตาดี ก็ดีใจมากๆครับผมที่ได้มาวันนี้แล้ว
ครับผม
ค่ะ
ก็ได้มาร่วมฉลองกับ Nine Entertain ด้วยแล้วก็ได้มาเจอพบปะเพื่อนๆในวงการด้วยน่ารักมากๆเลย
ครับ ใช่แล้วนะฮะเอาต้องขอบคุณน้องมิวมากๆ
อืม
ขอบคุณมากเลยครับผม
จริงๆนะฮะ
นะคะ คือเราได้เจอกับมิวเนี่ยในหลายโอกาสเนาะแต่เรารู้สึกว่าวันนี้มันเป็นการเจอแบบเต็มตาว่ะ
ครับ เออ
ใช่ไหม
เออเออเออ
ตาเหรอครับ
เต็มตา
ข้างล่างเขาบอกว่าใช่ เฮ้ยใช่
เอ อ
มันเต็มเต็มตากว่าปกติยังไง หล่อมาก
โอ๊
เออ
ขอบคุณ
เออ ชอบมาก
ฉันว่าคนนี้จะต้องแบบว่าเป็นผู้ติดตามตัวเต็งลำดับต้นๆของน้องมิวแน่ๆเลยอ่ะ
เออ
ใช่ป่ะ รู้
เอ้ยแต่ว่าเมื่อกี้เราเราเห็นว่ามีป้ายแบบขึ้นมากันเยอะมากเลยอ่ะไหนที่ใครที่มาเชียร์บ้านบ้านบ้านของมิวนี่มี
คือต้องต้องต้องบอกว่าตอนแรกตอนแรกก่อนที่จะมางานนี้ครับผมก็คุยกับดาวิกา
ครับ อ่าอ่า
ค่ะ
ก็แบบงานไม่ใหญ่แน่นะวิ
เอออ่า
เฮ้ ย
แล้วแล้วตกลงดาวบีตอบหรือว่าพี่จีตอบ
ดาวิมาคือเป็นเดรสสั้นแล้วก็มีถุงมือมาด้วยเลย
<laughs> โอเค
เนี่ยไม่เตรียมกันเลยอ่ะ
เออ
มาแบบว่าก็ไม่เท่าไหร่อ่ะเบาๆอย่างเงี้ยเออเบาอ่ะ
เออ ไม่ใหญ่นะนาวิแต่มาถึงงานใหญ่นะวิ
งานใหญ่มากเลย
เออ
งานใหญ่อยู่นะวินะ
ผมเดินผ่านทีมพี่หนิงนี่เดสมากันทุกคนเลย
เออ ใช่ โอเคนะครับผม เอาล่ะ
อ่ะ
เราก็ขอบคุณน้องมิวศุภศิษฏ์อีกครั้งหนึ่งนะครับ
ขอบคุณครับ
ที่มาร่วมสร้างความสุขให้กับเราในวันนี้นะฮะ
ขอบพระคุณนะค
ขอบคุณ
ขอบคุณมากๆ
ะ
มากๆเลยครับผม
นะครับผมอ้าวมีซิงเกิลใหม่มีผลงานอะไรอยากจะฝากเอาไว้ ฝากไว้สักนิดหนึ่งฮะ
ก็เดี๋ยวจะมีซิงเกิลใหม่ครับผมเพลงชื่อ Turn Off the Alarm ครับก็
ครับ
featuring กับ Suho เอ็กโซ
อ่า
ก็เดี๋ยวจะปล่อย ขอบคุณครับผม ต้องบอกว่า
ยังไม่ได้ปล่อยนะ แต่นี่ยังไม่ได้ปล่อยนะที่กรีดกรีดนี่ยังไม่ได้ปล่อยรออยู่
ยังไม่ปล่อย ปล่อย ปล่อยยี่สิบสามตุลานี้ครับ
ค่ะ
ครับผม
ผมก็งานจัดที่ไอคอนสยาม
ครับ
อ่า
แล้วเดี๋ยวซูโฮจะมางาน Press Conference ด้วยครับผม
อ๋อโอเค
โอ้ย
นะฮะก็ไปติดตามได้ที่ช่องทางของน้องมิว
ค่ะ
ใช่เลยครับ
นะครับผมอ่ะขอบคุณน้องมิวนะ
โอเค
ขอบคุณมากเลยคร
ครับ ลงไปพักผ่อน
ขอบพระคุณนะค
ขอบ
ับ
ะ
คุณคร
ขอบคุณครัับลงทางไหนนะ
บ
อืม
ครับ
อ่ะ
เอาลงทางนี้ทางไหนก็ได้
ทางด้านนี้เลยอ่าโอเคฮะอ้าวตอนนี้
ขอบคุณครับผม